สวัสดีครับนานะวันนี้ก็จะมารีวิวกล่องใส่ทุ่นนะครับ ที่ทำเองนะครับ ตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะครับ กล่องใส่ทุ่นไม้นะครับ ผลิตจากไม้นะครับ ครับ สำเร็จแล้วครับ ใส่ทุ่นได้สิบสามดอกครับ ครับใส่ทุ่นได้สิบสามดอกนะครับ ไปเห็นนะครับ ที่ร้านนะครับ แล้วไปถามเขาว่ากล่องไม้นะครับ ใส่ทุ่น ราคาเท่าไหร่นะครับ เขาก็บอกมาว่า สองพันสามร้อย นะครับ ผมก็เลย ทำเองนะครับและแล้วก็สำเร็จนะครับในเวลาหนึ่งเดือนนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนะนะ